ต่อไปนี้เป็นบทสวดอุณหิสสะวิชยคาถา อาทิอุณหิสวิชโยธัมโมโลเกอนุตตโรสัมภสันตาหิตัตถายตังตวังขันหาหิเทวเทปริวัตเจราชทานเทอมนุษเสหิปาวะเกปยักเกนาเกวิเสภูเตอากาลมรเนนวาสัพปาสมามรณามุนโตทะเปตวากาลมาริตังตัดเสวะอานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสทาสุตตาสีลังสมาทายธรรมังสุจาริตังจาเรตัดเสวะอานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสทาลิกกิตังจินติตังโปชังธารนังวาจานังคารุงปาเรสังเทสนังสุตวาตัสสะอายุปวัตตาติติ